สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกำลังให้การรับชมรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ ต้นสังกัดแถลงด่วน ภาพจ้าวลู่ซือถูกหามส่งโรงพยาบาล เผยอาการล่าสุด ไปอัปเดตกันได้เลยค่ะ จากที่โลกออนไลน์ค่ะมีการแชร์ภาพของซุปตาสาวจ้าวลู่ซือ ไม่สบายจนทีมงานต้องหามเธอส่งโรงพยาบาล ก็ทำเอาแฟนๆต่างก็รู้สึกกังวล เป็นห่วงเกี่ยวกับสุขภาพของเธอ ตอนนี้ไวโวของน้องก็ปิดเป็นบัญชีส่วนตัวด้วย และล่าสุดทางสตูดิโอของจ้าวลู่ซือก็ออกมาแถลงการแล้วล่ะค่ะว่า หลังจากที่ได้รับบทบาทในโปรเจกต์เรื่อง Almost Lover ก็เธอก็ทุ่มเทเวลาและความพยายามในการทำงานอย่างหนักเพื่อผลงานชิ้นนี้ วันที่ สิบแปด ธันวาคมเจ้าลู่ซือรู้สึกไม่สบาย และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ขณะนี้เธอกำลังอยู่ระหว่างพักฟื้นตามคำแนะนำของแพทย์ ทางสตูดิโอจะให้ความสำคัญกับสุขภาพของจ้าวลู่ซือ นี้จึงจะระงับตารางงานทั้งหมดแล้ว และขอให้ทุกคนให้พื้นที่แก่เธอในการพักผ่อน ฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้เธอหายไวๆด้วยนะคะ